และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านสำหรับงานกินเจยิ่งเจริญนะฮะอิ่มบุญอิ่มอร่อย อันนี้ก็เป็นฟาร์ม
ฟาร์มแม่จ๊าดค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
เป็นยังไง
ฟาร์มของเราจะมีทั้งมะเขือเทศ ทั้งเมลอนพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีผักออร์แกนิกค่ะ แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ฟาร์มปลูกหมดเลยที่พูดมา
ใช่ค่ะส้มโอฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยค่ะ
ขายที่ฟาร์มไหม
จะขายตามบูธค่ะจะออกบูธ
ตามห้างตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปีนี้ก็มาที่งานเจตลาดยิ่งเจริญ
ใช่ค่ะ
กินเจยิ่งเจริญนะฮะวันนี้มาก็ยิ่งเจริญแน่นอน อย่างผมเห็นเนี่ย
<laughs>
อันนี้มะเขือเทศ คือขายที่ฟาร์มปลูกเองมะเขือเทศอะไรเนี่ยพี่
ปลูกเองค่ะ อันนี้จะเป็น Kingfisher ค่ะ แต่ว่าที่ฟาร์มจะมีอยู่ 2 สายพันธุ์ Kingfisher แล้วก็ Solarino ค่ะ Kingfisher จะเป็นสายพันธุ์จากสเปนค่ะนำเข้ามาเลี้ยงแล้วก็มา
เหรอ
นั่นแสดงว่าอะไรคะ
ปลูกเองปลอดสารค่ะ
นำเมล็ดเข้ามาปลูกเองที่ฟาร์มนครปฐมรสชาติเขาต่างจากของเราไหม
Kingfisher จะหวานค่ะ
หลายคนนะไม่ชอบกินมะเขือเทศเปล่าๆ
เพราะมันจะเปรี้ยว
ไม่กล้ากินด้วยเป็นไหม
ใช่ค่ะ เป็นค่ะ
นี่เราลอง
ๆหวานพี่ต้น
หวานไหมคะ
เออว่ะ
กินเล่นทานเล่นได้เลย
ใช่เนื้อมันแน่นมันคือผลไม้เลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะทานง่ายค่ะ
feel เหมือนกินองุ่นอะอย่างนี้กล่องเท่าไหร่พี่
กล่องละ200ค่ะ ขนาด500กรัมค่ะ
สรรพคุณเขาทำอะไรบ้างนะผิว
ผิวดี
ผิวลดริ้วรอยค่ะ แล้วก็มีสารไลโคปีนค่ะ
ได้วิตามิน
โอ้โหเอาเว้ย
อร่อย
เรื่องสุขภาพอะไม่แพงหรอก
ใช่ อันนี้เป็นพันธุ์พรีเมียมของญี่ปุ่นเลยค่ะ
พันธุ์พรีเมียมจากญี่ปุ่น
อย่างนี้ลูกเท่าไหร่พี่
อย่างนี้เป็นไซส์ M นะคะ ปกติเราขาย 299 แต่มาที่นี่เราขาย 259 ค่ะ
จาก299หรือ259พิเศษเฉพาะกินเจยิ่งเจริญอิ่มบุญอิ่มอร่อย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น 179 บาท
179
ใช่
โอ้ของดีนั้นเลยอ่ะแล้วอย่างตัวนี้ก็คือมีแพ็กเกจนี้ให้เหรอ
ใช่ค่ะ 179 หรือขนาดไหนเราใส่กล่องให้หมดเลยค่ะ
โอ้โหซื้อไปฝาก
ของฝากได้แน่นอนค่ะ
อ๋อแล้วอย่างผักที่สวนเนี่ยคุณพี่
ผักที่สวนเราก็ปลอดสารเหมือนกันค่ะ มีหลายชนิดค่ะ อันนี้เป็น
นี่นะฮะ
mini cos ค่ะ
มินิ
อย่างนี้
ผักที่เราชอบกินกับไอ้นี่ที่ต้นชาบูปิ้งย่าง
หรือว่า
ใช่ปิ้งย่างเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ถุงละ50ค่ะ
คือทุกวันนี้เทรนสุขภาพมา
เทรน รักสุขภาพมาแรงมากค่ะ และยิ่งเก็บได้นานไหมคะ
ค่ะ เก็บได้นานค่ะ ใส่ตู้เย็นได้ประมาณ 3-5 วันเหมือนกันนะคะ
โอ้โหนี่เป็นไงฮะ 50 บาท
50 บาท
ฟาร์มแม่จ๊าดค่ะ
งานฟาร์มแม่จัด
ฟาร์มอยู่ที่นครปฐมนะคะ จัดบูธตอนนี้มีที่อตกแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ค่ะ แล้วก็มีที่บ็อกสเปซรัชโยธินค่ะ
แต่
กันได้แต่
ใช่ไป
ถ้าเกิด
ตอนนี้ให้มาที่นี่
กันได้
มาที่
ก่อน
มาที่นี่ก่อนค่ะ
นี่ก่อนวันที่ 17 ถึงวันที่
ตลาด
29 ตุลามาที่งานเจกินเจยิ่งเจริญอิ่มบุญอิ่มอร่อยนะฮะมากันได้ซื้อของเนี่ยครบ100
29 ค่ะ
บาทขึ้นไปมีสะสมแต้มรับรางวัลนะฮะที่บูธประชาสัมพันธ์แล้วก็ลูกค้าที่เล่นโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น
อย่าลืม
Facebook TikTok IG Lemon 8 หรือใดๆถ่ายรูปบรรยากาศหรือโพสต์ของตัวเองกับเทศกาลเจลงไปแล้วติดแฮชแท็กตลาดยิ่งเจริญจับไข่เลยมีรางวัลให้ทุกไข่จับ
ลุ้นรางวัล จับรับรางวัลกันเลย
แล้วรับรางวัลได้เลยมีรางวัลในนั้นนะครับฝากด้วยนะครับ